ลาบไก่บ้านพี่น้องเอ้ย ซดเอาโลด <coughs> ใส่ลูกโดด โอ้ ลูกโดด ลาบไก่บ้านพี่น้อง ต้มไก่ น่องใหญ่ๆ เลย ตำบักหุ่ง ผัก สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน มา มา มื้อนี้พามาซวยลาบไก่บ้านพี่น้อง ลาบไก่บ้านงามๆ เลยพี่น้อง เบิ่ง ไก่บ้าน ลาบงามๆ เลย ลาบแซ่บๆ งามๆ เบิ่งนี่ แน่นๆ น่องบักใหญ่หนึ่ง ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ผักก็ โอ้ อยู่ข้างๆ พี่ละผัก โอ้โห ผักเต็มจาน มีหลายอย่างผัก มา มา บ่หลายดอก มาซวย <coughs> แซ่บๆ นำกันโลด เอาแก้คาวกันพี่น้อง น้ำเก๊กฮวยกัน มา โอ้โห น้ำเก๊กฮวย เย็นๆ พี่น้อง มา ลุย โอ้ โคตรมีแฮง อ๋อ ลงถึงใส มา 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 บ่หลายดอก ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ลงใส่มือเลยก่อนพี่น้อง ลองมาคำแรกแห้งมัน ลาบแบบแห้งๆ พี่น้อง ต้มแล้วก็เอามา <coughs> คน มาให้คำแรกแห้งมัน บ่ว่าหลาย ซวยโลด แซ่บ โคตรหอมเลย โอ้ น้ำยังนัว มีตำบักหุ่งพร้อม บ่ได้เอาเข้ามา ยุงข้าง เต็ม เต็มจอ มาเด้อ บ่ได้สิหากินข้าว มาหามากินพร้อมกันแซ่บๆ นัวๆ ลาบไก่บ้านพี่น้องเอ้ย ซดเอาโลด ใส่ลูกโดด โอ้ ลูกโดด ผักขา ผักขาผู้เฒ่ามาขายพี่น้อง บ้านนอก โคตรหอมเลย โคตรหืนพร้อม ไก่แม่ <coughs> เหนียวได้ใจ เหนียวบ่เหนียว มีหัดเดือย เดือยมัน <coughs> แข็งดำพร้อม <coughs> อย่างนัวเลย สมุนไพรเน้นๆ นะ โอ้โห เขาคือว่า โอ้ ลูกโดดสองหน่วยเลย มา มา ใส่ข้างในเน้นๆ โอ้ อื้อหือ น้ำใส่สมุนไพรหอม เบิ่งน่องมันด้วย น่องมัน เลาะไปเลยเกลี้ยงเลย เนื้อโคตรแน่น โอ้ กดมีแห้ง อ๋อ โคตรแซ่บพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้